นี่นะฮะนี่ถนนเยาวราชนะฮะเยาวราช6นะฮะตัดกับ เยาวราช11นะฮะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู นะฮะ จากถนนเยาวราชนะฮะเข้ามาเยาวราช11นะครับ ของกินเพียบเลย โอ้นักท่องเที่ยว ขี่จักรยานเที่ยว เราคนไทยก็อยากเที่ยวอย่างเขาเหมือนกันนะฮะเนี่ยผมเองอยากเที่ยวอย่างนี้เลย ก็จะเป็นของแห้งปลาหมึกแห้งนะ เจ๊ ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกแห้ง ปลาหมึกแห้งนะฮะปลาหมึกแห้ง แดดตรงนี้ยอมรับว่าเปรี้ยงนะฮะแดดท่านผู้ชม อ๋อน่าทานครับขอบคุณครับ <laughs> ตรอก ลึกลับโอเคครับ sorry ของแห้งน่าทานเนี่ยคิดถึงแฟนเก่าเลยถ้าแฟนเจอแฟนเก่าแล้วต้องซื้อไปปิ้งกินที่บ้านกินกับเบียร์เนี่ยแม่ โอ้ย ของกระจุกกระจิกนะฮะเนี่ยระยะหมดเฮ้ย5 บาทเอง เพียง5 บาทเถอะ ไม่แพงเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมดูก่อน5 บาทเอง5 บาทเองท่านผู้ชม มีสายรัดนี่ก็น่าจะสนใจนะโอเค นะฮะเดี๋ยว5 บาทเอง ไม่ได้แพง อันนี้ก็5 บาทใช่ไหมครับอันนี้
15 บาท
อ๋ออันนี้15 บาทนะครับ อ๋อใช่ใช่โทษที sorry
มีหลายราคา
ฮะ
ถ้าเป็นพวกนี้10 บาท
ครับครับครับ โอเค เอาสายรัดนี่คือน่าสนฮะสายรัดนี่น่าสนใจมาก5 บาทไม่เป็นไร5 บาทก็5 บาทเดี๋ยว
ค่ะ5 บาท
อุ้ยทน ผมมีเศษนะฮะเดี๋ยว
ได้กัน
3 4 5 5 บาทนะครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวมันเอามันถูกครับเปลือง ครับ เดี๋ยวต้อง ประหยัดถุงเข้าฮะใส่เป้เรา โอ้ร้านสไตล์อย่างนี้เยอะเลยเนี่ยฮะเนี่ย <laughs> เห็นไหม ร้านสไตล์เพียบเลยนะ น่าเดินนะฮะ แต่เสียเงินมาแล้วนะแต่ที่เสียเงินมาแล้วก็5 บาทนะฮะก็จะขอข้ามไปก่อน ตรงนี้กับข้าวเยอะฮะ ผมกับคุณแม่มาเดินบ่อยแฟนเก่าก็มาเดินบ่อยตรงนี้พาเขามาเดิน แล้วเมื่อก่อนก็จะกินร้านนี้แหละ จะกินก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อย โอ้ยเหนื่อยร้อน โอ้ย โอ้ย เลี้ยวขวาแล้วกันไม่ไหวร้อนเหรอ ของเยอะ โอ้นี่หน้าร้านนี้น่าสนใจมากเลย สเลด
กล่องละ
ชูไม่ลงเลย
กล่องละโหลกล่องละโหล มีแบบกล่อง3 โหลก็มี
ตรงนี้ท่าทางน่าทานเนี่ย ของกินด้วยเนี่ย ทางนี้ก็น่าเดิน ของเล่นเพียบเลย อ๋อ โรงแปลงอะไรเยอะแยะเลยน่าทานจริงน่าเดินดูแล้วเนี่ย หน้ากาก <coughs> ผมว่าจะซื้อหน้ากากพอดีเลยเดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้าง ไหนๆก็มาแล้ว
โอ้เดี๋ยวมาเอาชั้นห้านี่นะลังเดียวทำไมไม่ไปเอาแล้วเอาลงมาเอาไปคนเดียว ไป
โทษนะครับ มี N94 มีเป็นสีฟ้าไหมครับ
N94 อ๋อ
อ๋อไอ อ๋ออันนี้เคยซื้อแล้วอยากได้เป็นแบบเนี้ยไม่มีมีสีอะไรบ้างครับ
มีแค่ดำกับขาว
มีแค่ดำกับขาว
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่จ้าเท่าไหร่เท่าไหร่ โอเค10 บาท
ตลกเขา จ๋าไม่ดู
<laughs> สีขาวจ้ะสีขาวจ้ะ
เอา ห่อหนึ่งนะคะ
<laughs> ถูกต้องจ้ะ
ห่อละ10 บาท แล้วไอ้ยินกับไอ้พี่รอนอ่ะเอาถูกไหมพี่
ขอบคุณครับ อ๋อถุงไม่เอาเปลือง เก็บ
แล้วไอ้พี่รอนกับไอ้อินอ่ะก็ ถามแล้วแกก็บอกทำอะไรอ่ะเราบอกมัน
เรา คือค้าขายเราเข้าใจไงทุกอย่างมันเป็นต้นทุนนะท่านผู้ชม อันนี้ ตอนนี้แหละตอนที่ผมจะเลี้ยวแล้วอันเนี้ย น่าจะซอยแต่ว่าเดี๋ยว ไม่ต้อง โอ้ยขี่จักรยานนะฮะเดี๋ยว เฮ้ย